สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์มุมในครึ่งวงกลมนะครับ สำหรับทฤษฎีบทนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่ามุมในครึ่งวงกลมเนี่ยจะมีขนาด 90 องศานะครับหรือว่า 1 มุมฉากนะครับ จากรูปนี้นะครับเขาได้กำหนดให้ วงกลม O นะครับ มีส่วนของเส้นตรง AC ก็คือส่วนของเส้นตรงนี้นะครับเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับแล้วก็มุม ABC ก็คือมุม นี่นะครับเป็นมุมในครึ่งวงกลมนะครับ สิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ก็คือมุม ABC ก็คือมุมนี้นะครับมีขนาด 90 องศานั่นเอง สำหรับการพิสูจน์เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับแล้วก็สังเกต ส่วนของเส้นตรง OA และส่วนของเส้นตรง OB นี้นะครับ มันเนี่ย ยาวเท่ากันนะครับจาก OA เท่ากับ OB นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า OA และ OB เนี่ยเป็นรัศมีของวงกลมวงเดียวกันนั่นเอง เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม ABO นะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็เลยทำให้มุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยก็มีขนาดเท่ากันนะครับซึ่งก็คือ มุม 1 เท่ากับมุม 2 นั่นเองเราก็จะมาเขียนพิสูจน์ได้เป็น มุม 1 เท่ากับมุม 2 นะครับเหตุผลก็คือมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยมีขนาดเท่ากัน ต่อไปแล้วก็สังเกต OB กับ OC นะครับ OB ยาวเท่ากับ OC นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมวงเดียวกันเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อได้ OB ยาวเท่ากับ OC แล้วแสดงว่าสามเหลี่ยม BOC เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็เลย เราก็จะได้มุม 3 เท่ากับมุม 4 ด้วยนะครับสองมุมนี้เพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ต่อไปก็เราจะเอา มุม 1 บวกมุม 2 บวกมุม 3 บวกมุม 4 นะครับ เมื่อมุม 1 บวกมุม 2 บวกมุม 3 บวกมุม 4 ก็คือมุมนี้นี้นี้ สี่มุมนี้รวมกันนะครับจะมีขนาดเท่ากับ180 องศานะครับเพราะว่าเป็นขนาดของ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รวมกันจะได้เป็น180 องศานะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ รวบ มุม ก็ได้เป็นสมการ2คูณกับขนาดของมุม 1 บวกกับ2คูณขนาดของมุม 3 เท่ากับ180 องศานะครับเพราะว่า เหตุผลก็คือมุม 1 เนี่ยเท่ากับมุม 2 นะครับ จากสมบัติเมื่อกี้เลย แล้วมุม 3 เท่ากับมุม 4 ด้วยจากที่เรากล่าวมาเมื่อกี้ แล้วก็เลยรวบนะครับ ได้เป็น2คูณขนาดของมุม 1 บวกกับ2คูณขนาดของมุม 3 เนี่ยเท่ากับ180 องศา ต่อไปเราก็จะมาแก้สมการก็จะได้มุม 1 บวกมุม 3 เนี่ยเท่ากับ90 องศานะครับ เมื่อมุม 1 บวกมุม 3 เนี่ยเท่ากับ 90 องศาแล้ว เราก็ไปดูในรูปมุม 1 คือมุมนี้ มุม 3 คือมุมนี้ ดังนั้นมุม 1 บวกมุม 3 ก็จะได้เป็นขนาดของมุม ABC เนี่ย จะเท่ากับ 90 องศานั่นเองนะครับ ก็ได้สิ่งที่เราต้องการพิสูจน์แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพิสูจน์มุมในครึ่งวงกลมนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ